คืนนี้มันไม่เหมือนทุกคืน ความรู้สึกที่แปลกประหลาดเริ่มก่อตัวขึ้นในตัวผม เมื่อผมไปเข้าร่วมพิธีกรรมในวัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง ทุกอย่างดูปกติ จนกระทั่งผมเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่กำลังแฝงตัวอยู่ในที่นั้น เสียงที่ดังจากลมเย็นๆ และแสงเทียนที่เปลวไฟสั่นไหว แต่สิ่งที่ผมเห็นกลับทำให้ใจผมหยุดเต้น คุณเคยมีประสบการณ์แปลกๆ ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ บางทีอาจจะไม่ได้หมายความว่า แค่การเข้าไปทำพิธีกรรมในวัดหรือโบสถ์ แต่เป็นการรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มากกว่าความเชื่อกำลังเฝ้ามองคุณอยู่ ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยเชื่อในเรื่องเหล่านี้หรอกนะ แต่บางครั้งบางเรื่องมันก็ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลหรือวิทยาศาสตร์ เมื่อได้มาเจอกับสิ่งที่เกินกว่าการจินตนาการ เอาล่ะครับ วันนี้ผมจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมเอง ตอนนั้นผมเป็นเพียงแค่ผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่เชื่อเรื่องผี เรื่องวิญญาณเลยจริงๆ จนกระทั่งเรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวผมเองในวันนั้น ที่วัดเก่าๆแห่งหนึ่ง กลางดึก เรื่องมันเริ่มจากที่ผมได้รับเชิญจากเพื่อนให้ไปเข้าร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่วัดแห่งนี้ ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่และมีประวัติศาสตร์ยาวนานหลายร้อยปี พิธีนั้นไม่ได้มีอะไรพิเศษไปกว่าพิธีทั่วไป แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไป วัดนั้นตั้งอยู่บนภูเขาเล็กๆ ด้านนอกเต็มไปด้วยความเงียบสงบ ไม่มีเสียงรถยนต์หรือผู้คนพลุกพล่านเลย แค่เสียงลมพัดเบาๆ และเสียงใบไม้ที่ปลิวไปมา เมื่อเดินเข้าไปในบริเวณวัด สิ่งแรกที่สะดุดตา คือโบราณสถานที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมเก่าๆ ที่บ่งบอกถึงความทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ บรรยากาศภายในวัดนั้นทำให้รู้สึกเหมือนกับย้อนเวลาไปหลายร้อยปี วัดนี้มันดูเก่าไม่น้อยเลยนะเพื่อน ผมพูดกับเพื่อนข้างๆ ขณะมองไปรอบๆ ใช่ ที่นี่มีประวัติยาวนานมาก คิดว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีความลับมากมาย เพื่อนผมตอบกลับมา แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรไปมากกว่านั้น เพราะคิดว่าคงจะไม่มีอะไรที่น่ากลัวในที่แบบนี้ พิธีกรรมเริ่มต้นขึ้นในเวลาเย็น พิธีกรและพระสงฆ์เริ่มสวดมนต์เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่พิธีกรรม บรรยากาศเริ่มดูจริงจังขึ้นเรื่อยๆ แต่ในใจของผมกลับรู้สึกถึงความแปลกประหลาด สิ่งที่ทำให้ผมเริ่มรู้สึกแปลกๆ คือเสียงสวดมนต์ที่เริ่มเบาลงเมื่อเวลาผ่านไป เสียงเหมือนกันที่คุ้นเคย กลับมีความน่าสงสัยเพิ่มขึ้น และดังขึ้นในหูผม ความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มคืบคลานเข้ามา ผมพยายามไม่ให้ความคิดเหล่านั้นรบกวนใจ แต่ยิ่งคิดกลับยิ่งรู้สึกมีบางสิ่งที่น่าสงสัย เพื่อนผมไม่รู้ทำไม มันรู้สึกแปลกๆนะ ผมพูดเบาๆ ขณะหันไปหาคนข้างๆ มันก็แค่พิธีกรรมปกติ ไม่มีอะไรหรอก เพื่อนผมตอบกลับ แต่ก็ไม่นานนัก สิ่งที่ผมไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ขณะที่พระสงฆ์กำลังสวดมนต์ เสียงหนึ่งที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ก็ดังขึ้นในหูผม เสียงเหมือนกับการขยับหรือย่างก้าวของใครบางคนที่เดินอยู่ข้างๆ ทว่าห้องนั้นมีแต่คนที่นั่งอยู่ท่ามกลางแสงเทียนที่ส่องสว่างอย่างสงบ มันไม่มีทางที่เสียงเหล่านั้นจะมาจากใครเลย ผมหันไปมองรอบๆด้วยความตกใจ แต่ทุกคนก็ยังนั่งนิ่งตามปกติ ไม่มีอะไรแปลกประหลาด แต่มันยังคงมีเสียงนั้นคอยติดตามผมอยู่ นี่มันอะไรกัน ผมพูดกับตัวเองเบาๆ จนกระทั่งในช่วงที่พิธีกรรมเริ่มเข้าสู่การทำพิธีสำคัญ ผมมองไปที่ด้านหลังของห้อง ที่ซึ่งมีรูปพระพุทธรูปโบราณตั้งอยู่ ทันใดนั้นเอง ผมเห็นสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ หญิงสาวคนหนึ่ง ยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าของเธอซีดเสียว ตากลมโตที่ไม่มีแสงสว่างสะท้อนขึ้นมา ผมยาวยุ่งเหยิง และเสื้อผ้าของเธอดูเปื้อนเลอะด้วยฝุ่น ผมเบิกตากว้างและรู้สึกขนลุกทั่วร่างกาย มันไม่ใช่แค่ภาพลวงตา สิ่งนั้นเคลื่อนไหวไปอย่างช้าๆ หยุดอยู่ตรงกลางห้อง ใบหน้าเธอไม่มีแววแห่งความสุขหรือความสงบ ใบหน้านั้นดูเหมือนจะสะท้อนความเศร้าหมองและความผิดหวัง เธอ เธอคือใคร ผมพูดในใจ ขณะที่ยังคงมองไปที่ภาพนั้น แต่ทันใดนั้น เสียงที่เหมือนจะมาจากทุกทิศทางก็ดังขึ้น อย่าหนีไปจากฉัน เสียงแหบแห้งที่ทำให้ใจผมหยุดเต้น เสียงนั้นเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ใช่เสียงจากรอบๆตัว แต่มันกลับมาจากภายในใจผมเอง เสียงนั้นเหมือนจะพูดกับผมโดยตรง ขณะที่ผมไม่สามารถขยับตัวได้ เมื่อทุกอย่างเงียบลงอีกครั้ง ภาพนั้นก็หายไป ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงัดและความกลัวที่ปกคลุมตัวผม หลังจากวันนั้นทุกอย่างในชีวิตผมเริ่มเปลี่ยนไป แน่นอนว่าในตอนแรกผมพยายามคิดว่ามันอาจจะเป็นแค่ความเครียดจากการนั่งทำพิธีเป็นเวลานาน หรือเป็นแค่ภาพลวงตาที่เกิดขึ้นในความมืด แต่พอเวลาผ่านไป สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้น มันยิ่งชัดเจนขึ้น จนไม่สามารถเพิกเฉยได้อีกต่อไป ทุกครั้งที่ผมเข้าไปในวัดหรือสถานที่ที่มีพิธีกรรม ผมจะรู้สึกเหมือนมีบางสิ่ง บางอย่างคอยตามติดอยู่ที่นั่นตลอดเวลา แม้ว่าจะไม่มีใครมองเห็น แต่ผมกลับสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของมันได้อย่างชัดเจน ทุกๆครั้งที่ผมกลับไปที่วัดนั้น ผมจะรู้สึกถึงลมหายใจของใครบางคนที่มองไปที่ผม ราวกับว่ามีใครบางคนเฝ้ามองผมจากมุมมืดของวัด และถึงแม้ผมจะพยายามหลบหนีออกจากที่นั่น แต่ความรู้สึกนั้นยังคงตามติดผมไปทุกที่ มันเริ่มบอกไม่ถูกแล้ว ผมพูดกับตัวเองเบาๆ ขณะนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นที่บ้าน หลังจากออกจากวัดมาครั้งล่าสุด ทุกครั้งที่ผมตั้งใจจะทำสมาธิหรืออ่านหนังสือ ผมกลับรู้สึกถึงอากาศเย็นๆที่เข้ามาใกล้ จนบางครั้งผมรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งคอยเฝ้าดูอยู่ เสียงที่ดังแว่วๆในหู เหมือนกับเสียงที่คุ้นเคยจากคืนที่เจอเธอในวัด คำพูดที่ว่า อย่าหนีไปจากฉัน กลับมาเสียงดังในหูอีกครั้ง และคราวนี้มันชัดเจนกว่าเดิม แม้ว่าผมจะพยายามไม่ใส่ใจและทำใจให้สงบ แต่การตามติดนั้นกลับยิ่งชัดเจนมากขึ้น ผมเริ่มรู้สึกเหมือนเธอไม่เคยจากไปไหน และเธอก็ไม่ได้อยากให้ผมไปจากที่นี่ง่ายๆ ในคืนนั้น ผมตัดสินใจกลับไปที่วัดอีกครั้ง ถึงแม้ว่าจะรู้สึกกลัวแค่ไหน แต่บางครั้งเราก็ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เราไม่เข้าใจ เพื่อหาคำตอบ เมื่อถึงวัดในคืนนั้น ผมรู้สึกถึงบรรยากาศที่แตกต่างจากทุกครั้งที่เคยมา อากาศที่เย็นกว่าเดิม ราวกับมีบางสิ่งที่ทำให้สถานที่แห่งนี้ดูไม่น่าไว้วางใจ ผมเดินเข้าไปในวิหารที่มืดและเงียบสงบ ไม่ได้มีใครอยู่ที่นั่น นอกจากแสงเทียนที่ส่องสว่างให้เห็นพระพุทธรูปที่ตั้งอยู่กลางห้อง ทำไมมันถึงได้เงียบขนาดนี้ ผมพูดกับตัวเอง ขณะยืนอยู่ตรงหน้าพระพุทธรูป เสียงลมพัดผ่าน ราวกับมีบางสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ใกล้ๆ ผมรู้สึกถึงลมหายใจเย็นๆ ที่สัมผัสได้ใกล้ๆตัว ความรู้สึกนั้นทำให้ผมขนลุกจนต้องหันไปมองรอบๆห้อง แล้วทันใดนั้น ผมเห็นเธออีกครั้ง เธอยืนอยู่ในมุมมืดของวิหาร หญิงสาวที่มีใบหน้าซีดเสียวและเสื้อผ้าขาดวิ่นเหมือนเดิม ผมยาวยุ่งเหยิงและตาของเธอไม่มีแสงสะท้อน เธอจ้องมองมาที่ผมด้วยสายตาที่ไม่อาจบรรยายได้ ในคืนนั้น ผมไม่สามารถขยับหรือทำอะไรได้ รู้สึกเหมือนกับว่าร่างกายของผมถูกจับติดอยู่กับที่ มันเหมือนกับว่าผมถูกดึงดูดให้เดินไปหาเธอ เธอ เธอมาที่นี่อีกครั้ง ผมพูดกับตัวเอง แต่เสียงนั้นมันเบาเกินกว่าที่จะได้ยินอะไร เธอเดินเข้ามาช้าๆ ร่างของเธอไม่เหมือนกับคนธรรมดาเลย ผมไม่รู้ว่าเธอเป็นอะไร แค่รู้สึกได้ถึงอำนาจที่มาจากเธอ มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนร่างกายจะหยุดทำงาน เมื่อเธอเข้ามาใกล้ ผมรู้สึกถึงลมหายใจของเธอที่เย็นยะเยือก ผมรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่เย็นชาอยู่ในอากาศ มันคล้ายกับการสัมผัสกับความมืดที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ อย่าหนีไปจากฉัน ฉันต้องการให้คุณอยู่กับฉัน เสียงนั้นดังขึ้นในใจของผม ผมรู้สึกเหมือนจะสูญเสียการควบคุมตัวเองไปชั่วขณะ ความกลัวเข้าครอบงำผมจนไม่สามารถขยับได้เลย ผมต้องการออกจากที่นี่ ผมพยายามพูดให้ตัวเองฟัง แต่เสียงของตัวเองกลับเหมือนจะเงียบหายไป และในที่สุด เธอก็หายไป ทิ้งไว้แค่ความว่างเปล่าในวิหารที่เต็มด้วยความกลัว หลังจากการพบเจอกับหญิงสาวในวัดเมื่อคืนก่อน ความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ เริ่มปกคลุมตัวผมทุกครั้งที่คิดถึงเหตุการณ์นั้น ผมยังคงไม่สามารถหลุดพ้นจากความกลัวที่มันฝังอยู่ในใจได้ ทุกครั้งที่ผมกลับมาที่บ้าน ความรู้สึกแปลกๆ ก็กลับมาทันที ทุกวันทำงาน ผมจะทำหน้าที่ของตัวเองอย่างปกติ พยายามจะไม่คิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในวัด แต่ในใจลึกๆ ก็ยังรู้สึกว่า เธออาจจะไม่ได้จากไปไหน เธออาจจะยังอยู่ที่นั่น รอให้ผมกลับไปเจอเธออีกครั้ง หลายวันผ่านไป ผมยังคงไม่ได้ไปวัดอีกเลย ทุกครั้งที่เพื่อนหรือคนรู้จักพูดถึงวัดนั้น หรือพูดถึงพิธีกรรม ผมก็พยายามหลีกเลี่ยง มันไม่ใช่แค่การหลีกหนีจากสถานที่นั้น แต่การหลีกหนีจากสิ่งที่ผมไม่สามารถอธิบายได้ แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้น วันนี้ไม่เหมือนวันอื่นๆ ผมบ่นกับตัวเอง ขณะที่นั่งอยู่บนโซฟาในบ้านของตัวเอง มันเหมือนว่าผมรู้สึกถึงบางสิ่งที่กำลังตามติดผมอยู่ ผมเดินไปที่ห้องนั่งเล่น แล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดดู แต่ทันใดนั้น ผมได้ยินเสียงหนึ่ง ดังมาจากข้างหลัง อย่าหนีไปจากฉัน เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงที่ผมได้ยินจากเธอในวัด มันเหมือนเสียงที่มากับลมหายใจของผมเอง เสียงที่ชัดเจนและใกล้ชิด เหมือนกับว่ามันกำลังพูดอยู่ข้างหูของผม ผมสะดุ้งและหันหลังกลับไป แต่ก็ไม่มีใครอยู่ที่นั่น ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม บ้านของผมก็เงียบสงบ ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่เสียงนั้นก็ยังคงสะท้อนอยู่ในหัวของผม ผมเริ่มสงสัยว่ามันเป็นแค่การหลอกหลอนจากความเครียดหรือเปล่า แต่พอเวลาผ่านไป มันยิ่งชัดเจนขึ้นว่า มันไม่ใช่แค่จินตนาการ ผมตัดสินใจกลับไปที่วัดอีกครั้ง อยากรู้ว่าเธอเป็นใคร และทำไมถึงตามติดผม วันนี้ผมต้องไปที่วัดนั้นให้รู้เรื่อง ผมพูดกับตัวเองขณะนั่งอยู่ในรถบนทางไปวัด ครั้งนี้ผมไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับเธออีกครั้ง ผมไม่รู้ว่าทำไม แต่ผมรู้สึกว่า ถ้าผมไม่ไปหาคำตอบในวันนี้ มันจะยังคงตามติดผมไปเรื่อยๆ เมื่อถึงวัดในคืนนั้นอีกครั้ง บรรยากาศรอบๆนั้นเงียบสงบเหมือนเดิม ผมเดินไปตามทางเดินที่มืดและเปียกชื้นจากฝนที่เพิ่งตกลงมาใหม่ รอบๆตัวเต็มไปด้วยความรู้สึกอึดอัด และหายใจไม่ออก ทุกย่างก้าวที่ผมเดินไป มันเหมือนจะนำผมเข้าสู่ความมืดที่ไม่มีทางออก ผมเดินไปที่วิหารเก่าของวัดนั้น มองไปที่พระพุทธรูปที่ยืนตระหง่านกลางห้อง ที่เคยให้ความสงบใจมา แต่ตอนนี้กลับทำให้ผมรู้สึกเหมือนถูกจับจ้องจากทุกทิศทาง ทำไม ทำไมต้องมาที่นี่ ผมพูดด้วยเสียงเบาขณะยืนอยู่หน้าพระพุทธรูป แล้วทันใดนั้น เสียงหนึ่งก็กลับมาอีกครั้ง อย่าหนีไปจากฉัน เสียงนั้นดังขึ้นข้างหลังผม และครั้งนี้มันชัดเจนมากกว่าเดิม ผมสะดุ้งหันไปมองและพบว่า เธอยืนอยู่ที่นั่นอีกครั้ง หญิงสาวคนเดิม ยืนอยู่ตรงมุมห้องในเงามืด คราวนี้เธอยืนอยู่ใกล้ๆผมมากขึ้น ใบหน้าเธอซีดเซียวเหมือนเดิม แต่สิ่งที่แตกต่างคือ เธอกำลังยิ้ม ใบหน้าของเธอยิ้มกว้างขึ้น จนเห็นฟันที่ขาวและแหลมคม ผมไม่สามารถขยับตัวได้ เหมือนกับว่าเวลาในตอนนี้หยุดชะงักไป อย่าหนีไปจากฉัน คุณจะอยู่กับฉันตลอดไป เธอกล่าวด้วยเสียงที่แหบแห้งและเย็นชา ผมไม่อยากอยู่ที่นี่อีกแล้ว ผมพยายามพูดด้วยเสียงที่สั่นคลอน แต่ไม่ทันที่ผมจะหันหลังกลับไปวิ่งออกจากวัดนั้น ผมรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่จับแขนผมไว้ มือของเธอเย็นเหมือนน้ำแข็ง และเหนียวเหมือนยางที่พันรอบแขนผม ผมพยายามจะสะบัดออก แต่ยิ่งสะบัดก็ยิ่งรู้สึกว่า เธอกำลังดึงผมเข้าไปไกล คุณจะหนีไปไหน ฉันไม่ปล่อยให้คุณไป เสียงนั้นดังขึ้นในหูผม ในที่สุด ผมตัดสินใจอย่างหนึ่งที่จะทำ ทันทีที่ผมหันหน้าไปหาเธอ และตั้งใจจะพูดอะไรบางอย่าง เธอก็หายไป แต่เธอไม่ได้หายไปจากชีวิตผมจริงๆ จนถึงตอนนี้ เรื่องนี้ยังคงเป็นเรื่องที่ผมไม่สามารถหาคำตอบได้ ว่าเธอเป็นใคร หรือทำไมเธอถึงตามติดผม แต่ผมรู้ว่าการพบเธอในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ครั้งนั้นทำให้ชีวิตของผมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเจอผี แต่มันคือสิ่งที่ทำให้ผมตั้งคำถามกับตัวเองว่า มีอะไรบางอย่างที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า